สวัสดีครับ ผมชื่ออันครับ วันนี้จะทำรีวิว เฮริคุน้ำชาขาวครับ พออบชาขาวรสวิชเบอรี่ครับ รสของไม้ ปีรสออเบอรี่รสเบอรี่องุ่น รี่มันติเบอรี่ นี่ครับชาขาวครับ ที่ฝา ครับ จะเป็น ฮิริคุ 5 N น้ำอัด 5N น้ำบลูเบอรี่ 25N นะครับชาขาว 100N ผลไม้ 5N N N ชาเขียว 25N น้ำอัด 5N ครับ ครับองุ่น 25N บลูเบอรี่ 20N N เชอรี่ 25N ครับ แต่เราลองชิมดูครับ ครับ เอาแอล ครับ ชิมดู ชิมดูครับ หวานครับเปรี้ยวมาก ต้องเขย่าที่ มา วิชเบอรี่ครับ นี่ครับ ชิมให้ดูครับ ชื่อครับ ชาขาวนี้ครับ ก็อร่อยครับ เหลือรสชาติ เนี่ยเหลือรสชาตินี้ครับ มีเหมือนอับชาขาว วิชเบอรี่ครับ อร่อยกว่าตรงนี้ครับ อันนี้ครับ นี่ใน ฮิริคุรส ชาขาว รสวิชเบอรี่ครับ อันนี้ครับ รสผลไม้ น้ำผลไม้พออบชาขาวครับ อันนี้ อย่างครับ ฮิริคุรสชาติกว่าครับ อันนี้ครับ ก็อร่อยคลิปนี้อย่าลืมนะครับขอบครับ